สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูและคณะธนูนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นความรักของคุณ เรื่องราวความรักของชาวธนูนะคะ ในช่วงของเดือนสิงหาคมครึ่งด้านหลังนี้จะเป็นยังไงบ้าง เป็นพลังงานแบบไหน แล้วก็แนวโน้มเป็นยังไงต่อเรามาติดตามกันนะคะ ชาวธนูนะจะเป็นผู้ที่เกิดแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนั่นเอง การแบ่งวันที่นะคะ เป็นการแบ่งแบบศาสตร์ตะวันตกนะ ซึ่งไม่ตรงกับของไทย ก็คือรับชมของช่องไหนยึดตามหลักของช่องนั้นได้เลยนะคะ เพราะว่าแต่ละช่องแบ่งวันที่ไม่เหมือนกันนะ บางช่องก็แบ่งตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ บางช่องก็แบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนั่นเอง พลังงานไพ่นะก็เป็นแบบรวม อาจจะตรงกับคุณบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือในบางครั้งอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ก็ต้องดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ เป็นแนวทางเท่านั้นเอง แล้วในบางทีนะไพ่อาจจะสลับกันก็ได้ในส่วนที่แม่หมอพูดถึงพลังงานเขาอาจจะเป็นของคุณก็ได้ด้วยนะคะ ก็ต้องพิจารณาตามแม่หมอไปด้วยนะว่าพลังงานของเราตรงกับจุดไหนบ้างนะคะ และข้างหน้าราศีดูได้นะคะ เอาละค่ะ ไพ่หลักของชาวธนูนะคะ ได้ไพ่อัศวินถือเหรียญ ค่อนข้างที่จะพัฒนาช้ามากจริงๆนะคะ คือคนที่คุณดูอยู่เขาอาจจะเป็นคนที่ดูนิ่งๆ ดูสุขุม คิดอะไรเขาเหมือนกับว่าจะต้องยังไงล่ะ คิดอะไรจะต้องเขาเรียกว่าคิดก่อนทำ คิดก่อนพูด ทำนองนั้น เขามีความเป็นธาตุดินสูงมากเลยนะคะ มีความเป็นผู้นำหรือมีความเป็นผู้ใหญ่ก็ได้ด้วยนะคะ ทำอะไรมักจะคิดก่อนเสมอสำหรับคนรักของคุณหรือแม้ตัวของชาวราศีธนูเองนะ เพราะไพ่อาจจะสลับกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้ชาวธนูอาจจะโดนทำร้ายจิตใจมา หัวใจที่ยังมีบาดแผล หัวใจที่ยังบอบช้ำอยู่นะคะ ก็เหมือนกับว่าในบางครั้งคุณเหมือนมีปมอยู่ในใจ ยังลืมคนรักเก่าไม่ได้ด้วย ว่าอย่างนั้นเถอะ ชาวธนู เพราะว่าจะเป็นในเรื่องของคนรักเก่าที่ยังอยู่ในส่วนลึกของจิตใจคุณเนี่ยนะคะ คุณอยากเจอเขาหรือแม้แต่อยากจะให้คนรักเก่าของคุณกลับมา สำหรับในบางกรณีนะ ทั้งๆที่คุณมีคนคุยอยู่แล้ว ณ เวลานี้ตอนนี้กำลังเริ่มต้นใหม่ กำลังสานความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งอยู่ แล้วคุณอาจจะโดนเขาจีบ หรือคุณเข้าไปจีบเขาก็ได้นะคะ ซึ่งจะมีพลังงานใหม่ๆเกิดขึ้นในลักษณะที่เป็นเพื่อนกันไปก่อน คุยกันไปก่อนก็ได้ ก็ชอบก็อะไรแหละ แต่ทีนี้ชาวธนูเหมือนคุณมีกำแพง ในเรื่องราวของความรัก หรือสแกนคนที่จะเข้ามาสานความสัมพันธ์กับเรามากยิ่งขึ้นนะนะคะ สี่ถ้วยก็คือเป็นเรื่องของหนึ่งถ้วยเนาะ คุณยังไม่โอเคกับคนที่มาจีบคุณหรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นเพื่อนคุณก็ได้ หรือเป็นคนที่คุยกันแบบเพื่อนแบบคนรู้จักแล้วทีนี้นะคะ เขาอาจจะชอบคุณ อาจจะคิดมากกว่าเพื่อน แต่ชาวธนูยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะชอบเขาก็ก็ได้ด้วยนะคะ หรือคุณไม่ชอบเขา เอาสำหรับบางท่านเนาะ ก็มีนะคะ ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะ ช่วงนี้ชาวราศีธนูค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่ามีคนเข้ามาชอบคุณเยอะ เข้ามาจีบคุณเยอะก็ได้ แต่คุณเหมือนกับว่ายังไม่มองใครเลย ยังไม่สนใจใครเลยนะคะ ยังเฝ้าแต่ เสียใจทุกข์ใจอยู่ยังไม่ลืมความเจ็บปวดที่จากอดีตที่ผ่านมา หรือในบางกรณีก็แอบรอเขา ทั้งๆที่ตอนนี้คุณและเขาเหมือนกับว่าไม่มองหน้ากันแล้ว สะบัดบ๊อบใส่กันก็มีในบางทีที่เจอกันนะคะ ดื้อใส่กัน อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ที่เจอหน้าก็เหมือนกับว่าทำทำหน้าชิอะไรอย่างนั้นทำนองนี้ก็มีนะคะ เอาล่ะในเรื่องของเวลานะคะก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะทำให้ความรักของคุณค่อนข้างที่จะไปได้ช้านั่นเอง ช้าๆแต่ได้พลาเล่มงามนะคะ ก็ยังมีสีคทาเกิดขึ้นความมั่นคงในเรื่องของความรัก แล้วก็ในเรื่องของความผูกพันก็เข้ามาด้วย หรือแม้แต่นะคะในบางกรณีนะชาวธนูคุณอาจจะเจอในเรื่องของความรักที่ไม่สามารถเปิดเผยขึ้นมาได้ ความคลุมเครือความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ ถ้าจะถามว่าสำหรับท่านที่ยังไงทำไมเขาถึงไม่ยอมชัดเจนสักทีเขาอาจจะมีเหตุผลบางประการนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของคนรักเก่าของเขา หรือเป็นชาวธนูเองที่ยังไม่พร้อมที่จะเปิดตัว เพราะว่ายังแอบรอคนรักเก่าอยู่ก็มีด้วย เอาละนะคะ จะบอกว่าคนที่คุณดิวอยู่เนี่ยแหละ เขาเป็นคนที่ รักคุณนะคะ เขาพร้อมที่จะ เข้ามามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ เขารู้สึกดีกับคุณมากชาวธนู เพียงแค่ว่าคุณอาจจะมีปมในใจยังไม่พร้อมที่จะสานความสัมพันธ์กับความรักครั้งใหม่มากนักนะคะ ทุกอย่างจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป คุณต้องการเวลาชาวธนู เดี๋ยวเรามาดูทางด้านคู่รักของคุณนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ชาวธนูด้วยกันนะคะ เดี๋ยวทำแรนแล้วก็มีชาวราศีมังกรนะคะ มีราศีกุม ธาตุดินนะคะ เอาละ สำหรับเขาอะนะคะ ในเรื่องของระยะทางก็เข้ามามีปัญหาด้วยเช่นกัน ความ ความที่คุณอยู่ห่างไกลกัน อาจจะอยู่คนละจังหวัด อยู่คนละประเทศก็มีด้วยนะคะ ชาวต่างชาติก็เด่นด้วยนะ คือถึงแม้ว่าในเรื่องของระยะทางอาจจะอยู่ไกลกัน แต่ทีนี้นะคะ คุณและเขาก็มีการมาเจอกันบ้าง ส่งข้อความกันบ้าง ไม่ได้ทิ้งหายกันไปไหนนะคะ ก็ยังสามารถประคับประคอง กันไปได้อยู่ เมื่อมีเวลาเขาก็พร้อมที่จะมาหาคุณ มาเจอคุณ อยู่ไกลกัน อยู่ห่างกัน เขาก็เป็นห่วงคุณนะคะ มีความคิดถึงคุณมากๆเลย เขาคิดถึงในเรื่องของอนาคตกับคุณแล้วอะค่ะ วางแผน ว่าจะใช้ชีวิตยังไง วางแผนการเงิน วางแผนอนาคต นะคะ เขาจริงจังกับคุณนี่นาชาวธนู ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ดูสุขุมดูนิ่งๆนะคะ แต่เขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ฐานะมั่นคงเลยทีเดียว มีเงินนะคะคนนี้น่ะ สำหรับในบางกรณีนะคะ ชาวธนูหรือคู่รักของคุณก็ได้ ในความที่คุณและเขาอยู่ไกลกัน เวลาไม่ตรงกัน ก็มีความระแวงบ้างนะคะ มีความไม่ไว้ใจบ้าง กลัวว่าเขาจะเข้ามาหลอกเราหรือเปล่า เขาจะโกหกเราไหม เขาจะคุยกับคนอื่นหลายๆคนไหม ทำนองนั้นนะคะ เราจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกเขาหรือเปล่า ก็ยังมีความไม่แน่ใจ มีความลังเลในตัวคุณด้วยเหมือนกันนะคะ เขากลัวว่าคุณจะมีหลายคน ทำนองนั้น <laughs> กลัวว่าคุณจะไปเจอคนอื่นด้วยนะคะ คือสำหรับตัวเขาก็ต้องการที่จะเรียนรู้คุณไปเรื่อยๆเหมือนกัน ต้องการที่จะเหมือนกับค่อยๆเป็นค่อยๆไป ก้าวไปทีละก้าวแต่มั่นคงเหมือนกันนะคะ คนนี้นะจะเป็น จะเป็นคนที่จริงจังกับคุณและเขาต้องการที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตของเขาไปเรื่อยๆ เป็นโชคชะตา เป็นเวลาของคุณและเขาที่ดลบันดาลให้คุณและเขาได้เจอกันก็มีนะคะ ความผูกพันที่บางครั้งก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะคะว่ายังไงล่ะ ความผูกพันที่บอกไม่ถูกอะ คุณอาจจะรู้สึกกันเองนะคะ เราจะสัมผัสได้ว่า เฮ้ย กับคนนี้เรารู้สึกเหมือนกับว่ารู้จักกันมานาน คุ้นเคยกันมานานก็มีด้วยนะคะ มาดูซิเขาคิดยังไงกับชาวราศีธนูบ้างนะคะ ต้องการที่จะ อีกหนึ่งใบอืม เวลาเนาะ เวลาไม่ตรงกัน หรือระยะทางที่เข้ามาเป็นปัญหา แต่เขาก็พร้อมที่จะวางแผนอนาคตกับคุณนะคะ พร้อมที่จะพยายามเพื่อคุณ กับคุณน่ะอาจจะเป็นพลังงานใหม่ๆ ถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลกัน เวลาไม่ตรงกันบ้าง แต่เขาก็มีความมั่นคง เขามีความเป็นผู้นำสูงนะคะ คนนี้ เป็นผู้ใหญ่ เป็นเจ้าของกิจการก็ได้ เป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานค่อนข้างที่จะดี เขาเป็นคนที่รักใครแล้วก็รักจริงนะคะ ชาวธนู เขาอาจจะงานยุ่งงานเยอะ ทำนองนั้นจนไม่มีเวลาให้คุณ แต่เขาเป็นคนที่ทำอะไรแล้วจริงจังเสมอนะคะ ยังไงต่อเอ่ย อุปสรรคปัญหาที่จะต้องฝ่าฟัน จับมือกันแน่นๆแล้วทุกอย่างจะได้รับชัยชนะนะคะ ชัยชนะเป็นของคุณนะ อย่าเบื่ออย่าเซ็งซะก่อนนะคะ ชาวธนู เข้าใจเขานะคะ เข้าใจสถานะของเขาด้วยว่า เอ่อ เขาอาจจะอยู่ไกล อาจจะงานยุ่งงานเยอะนะคะ แต่เขาก็รักคุณ มีความมั่นคง มีความจริงจังในเรื่องของความรัก วางแผนอนาคตร่วมกัน ร่วมกันกับคุณแล้วอะค่ะ เขาแค่เป็นคนที่ดูนิ่งๆนะ อาจจะไม่ค่อยพูดถึงความรู้สึกของตัวเองสักเท่าไหร่นักก็มีด้วย คือจะเป็นในลักษณะของการที่เขาและคุณเป็นเพื่อนกันไปก่อน เรียนรู้กันไปก่อนก็มีด้วย ดีนะ ไม่ใช่ไม่ดีนะ ชาวธนูแค่คุณอาจจะมีปมที่อยู่ในใจเท่านั้นเอง ยังลืมอดีตไม่ได้นะคะ หรือเรื่องราวจากคนที่เป็นอดีตนะ สิ่งที่เป็นอดีตเข้ามาทำร้ายจิตใจคุณณปัจจุบันนี้ จนคุณรู้สึกว่ากล้าๆกลัวๆในเรื่องของความรักก็มีด้วย อ่ะ ยังไงเอ่ย ชาวธนูความรักของคุณนะคะ ทุกอย่างจะโอเคดีไหม สดชื่นแจ่มใสไหมคะ การเดินทางนะคะ การพยายามบนความสัมพันธ์นี้ อยู่ไกลกัน เดี๋ยวก็ได้เดินทางมาเจอกันอยู่เรื่อยๆนั่นแหละ เมื่อมีเวลานะคะ เขาก็จะมาหาหรือมาเจอกัน เอาล่ะ ดีนะคะ ชาวธนู ไม่มีอะไรเสียเลยนะ จากหน้าไพ่ขึ้นนะ แค่ เอ่อ เขาเรียกว่าแค่ปมในใจชาวธนูเองเท่านั้น เขาอะโอเคกับคุณหมดเลยนะคะ คนนี้อาจจะเป็นคนที่มาจากอดีตก็มีด้วยในบางท่านนะคะ เคยรู้จักกันมาก่อนก็มี เอ่อ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ เหมือนกลับมาเป็นสิบสี่กันอีกครั้งหนึ่งไหมนะคะ อาการที่สดชื่นสดใสเวลาที่ได้เจอกัน เวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน เหมือนเราเป็นหนุ่มสาวจีบกันใหม่ๆนะคะ มีความตื่นเต้น มีความ มีความสุขที่มันบอกไม่ถูก ถึงแม้ในบางกรณีนะคะ จะเป็นในเรื่องของ เอ่อ อายุที่แตกต่าง แตกต่างกันนะคะ คนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ดูนิ่งๆ หรือดูเป็นผู้ใหญ่อายุเยอะ อีกคนหนึ่งจะเป็นมีความเป็นเด็กค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเอง แล้วก็มีความดื้อบ้างน้อยบ้าง ขี้งอนบ้าง แต่ก็มีความสุขกันดีนะ